สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับครับสบายดีเน้นกันนะครับขอให้ทุกท่านสบายดีนะครับมีความสุขด้วยกันครับเริ่มต้นทำงานต้นสัปดาห์แล้วนะครับวันนี้ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้ามกราคมเราจะเฟ้นหาหนึ่งกุมภาพันธ์ครับอีก สองสาม วันครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย คลิปนี้ผมก็เลยเอาเลขดังมาฝากครับวันนี้เป็นวันของเลขดังครับสิบล่างหน่วยล่างจัดไปแล้วครับตอนนี้เราจะมาดูวิ่งบนครับสำหรับคลิปนี้วิ่งบนนะครับเลขดัง สถิติเขาชุดนี้มันถูกหกงวดติดกันครับเราจะเฟ้นหาวิ่งละวิ่งบนนะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เราคำนวณหกงวดครับ งวด สุดท้ายคืองวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์ แต่เราจะย้อนไปสักห้างวดนะครับเพื่อดูสถิติผลลัพธ์การคำนวณนะครับวิธีการคำนวณพร้อมกับผลลัพธ์ว่ามีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนโดยเริ่มจากงวดแรกครับ เฟ้นหาสิบหกพฤศจิกายนโดยใช้ผลการออกสลากหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ เราใช้หลักไหนครับเราใช้หลักหน่วยในที่นี้คือเลขศูนย์แล้วก็หน่วยล่างคือเลขแปด สิบสามตัวหน้าครั้งที่สองคือเลขเจ็ดมารวมกันเป็นสิบห้าไปบวกกับแปดคงที่ครับได้เป็นยี่สิบสามผลลัพธ์สองหลักเอาแค่หลักหน่วยครับสิบห้าบวกแปด ยี่สิบสามใช้แค่เลขสาม มาดูครับเลขสาม กับสามตัวบนเป็นยังไงกันบ้าง ผลการออกสลากสามตัวบนครับสิบหกพฤศจิกายนออกเก้าศูนย์สาม เลขสามครับเข้ามาในตำแหน่งหน่วยบนถูกต้องครับ นี่แหละครับวิ่งบนเลขดัง หกงวดติดคำนวณได้ตามนี้ครับ มาดูความน่าสนใจครับว่ามีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนงวดต่อไปเลยครับ หลักหน่วยครับเลขสามหน่วยล่างเลขหกเป็นเก้าครับบวกหลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองคือเลขเจ็ดเป็นสิบหกครับผลรวมบวกแปดของที่ได้ยี่สิบสี่ครับใช้แค่เลขสี่ ผลออกการออกสลากสามตัวบนครับออกมาอะไรครับแปดสี่ศูนย์ เลขสี่แล้วเข้าตำแหน่งไหนครับสิบบนถูกต้องครับ ก็ยังแม่นยำอยู่ครับ ต่อเนื่องมาเลยครับงวดต่อมาได้เป็นศูนย์บวกเจ็ดบวกศูนย์ได้เป็นเลขเจ็ดครับบวกแปดคงที่ได้เป็นสิบห้า ในเลขห้าครับผลการออกสลากครับสิบหกธันวาคมออกห้าหกสี่ เลขห้าเข้ามาในตำแหน่งร้อยบนถูกต้องครับ ต่อไปครับเราจะได้เป็นเลขสี่บวกหก สองเป็นหกบวกสี่เป็นสิบ บวกแปดเป็นสิบแปดได้เลขแปด ออกอะไรครับงวดต่อมาออกแปดหกเจ็ดเลขแปดครับเข้ามาทำหน้าที่ตำแหน่งร้อยบนถูกต้อง มาดูงวดที่ผ่านมาล่าสุดครับเราได้เป็นเลขเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง บวกแปดคงที่เป็นยี่สิบได้เป็นเลขศูนย์ ผลการออกสลากครับงวดต่อมาออกอะไรครับ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า สิบเจ็ดมกราคมครับเลขศูนย์ครับเข้ามาในตำแหน่งหน่วยร้อยบนดีครับร้อยบนถูกต้องครับ มาดูงวดต่อไปเลยครับงวดที่จะถึงหนึ่งกุมภาพันธ์ครับที่เรากำลังรอผลการออกสลาก หลักหน่วยเลขเก้าหน่วยล่างเลขห้า สิบสามตัวหน้าครั้งที่สองคือเลขหนึ่งผลรวมคือสิบห้าไปบวกแปดคงที่ยี่สิบสามเราได้เป็นเลขสามครับ เลขสามนี่ชอบเป็นหลักร้อยนะครับผมชอบหลักร้อย ย้อนไปดูสถิติเดิมนะครับห้างวดตามที่เราคำนวณมาเมื่อกี้นี้เราคำนวณในเลขสาม เข้ามาตำแหน่งหน่วยบนครับเก้าศูนย์สามคำนวณในเลขสี่เข้าสิบบนครับแปดสี่ศูนย์ คำนวณได้เลขห้าเข้ามาร้อยบนครับห้าหกสี่ทุกตำแหน่งเลยนะครับทีนี้คำนวณได้เลขแปดครับเข้าร้อยบนครับแปดหกเจ็ด คำนวณได้เลขศูนย์ครับเข้าร้อยบนครับศูนย์เจ็ดเก้า แล้วเราคำนวณได้เลขสามครับคำนวณได้เลขสามงวดที่จะถึงครับหนึ่งกุมภาพันธ์ อย่าลืมครับใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมครับผมเพียงชี้แนะการคำนวณตามหลักของสถิตินะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอให้ท่านร่ำรวยเฮงๆครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้า